คนในโลกนี้คนที่มีกิเลสมากกว่าคนที่หมดกิเลสกิเลสคือความสุปรกของจิตเมื่อจิตสุปรกปากของเขาก็สุปรกบดด้วยในเมื่อเราอยู่กับเสียงสุปรกแล้วก็ต้องระมัดระวงังจะตกใจเมื่อความสุปรกมันเข้ามาถึงถ้าความสุปรกเบเข้ามาถึงคือการนินทายก็ดีการสรรเสริญก็ดีเราทำใจวางเฉย เหมือนกับเราอยู่กลางแจ้งแดดออกก็ยอมรับความร้อนถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาฝนตกก็ยอมรับความเย็นถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่ถือว่าเราจะไม่ดีหรือไม่ชัว่วเพราความร้อนหรือความเย็น เราจะดีจะชั่วจะมีความเป็นสุขหรือไม่เป็นสุขอยู่ที่ผลการปฏิบัติข้อนี้ชั้นใดแม้คานินทาเราทั้เสริญก็เช่นเดียวกันถ้าใครเขาทั้เสริญเราเราก็วางคํทั้งเสริอไว้ใครเขานินทาเราก็หย่ดสร้างความเดือดร้อนอยากสร้างความสะเทือนใจคิดว่าคนนินทาคนก็คือคนเลว